สวัสดีค่ะ พบกับมดอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะมดก็จะมาทำน้ำลำไยนะคะ ใส่น้ำใบเตยนะคะ อันนี้นะคะตอนนี้เห็นเขาว่าดังกันมากๆเลยนะมดก็อยากจะลองทำดู โดยที่มดอะไปหาวัสดุเนาะสรรหามาจากในเซเว่นเท่านั้นเองค่ะแบบว่าง่ายมากๆเลย ขั้นตอนแรกนะคะก็จะมีน้ำแข็งนะคะ1แก้วนะคะ แล้วก็จะมีเป็นน้ำใบเตยวุ้นมะพร้าวนะคะ แล้วอีกอันนึงที่ขาดไม่ได้ก็คือลำไยค่ะตัวนี้เลย เป็นแพ็คแบบนี้นะคะ ก็ขั้นตอนแรกเนาะเราเอาน้ำแข็งนะคะมาวางเนาะแล้วเสร็จเราก็เทเป็น น้ำ ใบเตยนะคะ ใส่ลงไปนะคะ นี่นะคะ น้ำใบเตยใส่ลงไปเลยค่ะ โอ้สีสันเริ่มน่ารับประทานแล้วนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่ลำไยนะคะ ลำไยที่เราซื้อมาโอ้แกะง่ายมากๆเลยค่ะอันนี้ นี่นะคะลำไยแบบว่าจุกๆเลยนะคะอันนี้ เยอะมากเลยเราก็ใส่ตามความต้องการของเราได้เลยนะคะ ว่าเราอยากใส่มากหรือน้อยแค่ไหนเนาะแต่อันเนี้ยมดบอกเลยว่าใส่หมดเลย เพราะว่า มันจะทำให้เราได้กินลำไยเต็มๆเลยนะคะ ตอนนี้ตัวนี้ฮิตมากๆเลยนะใน TikTok ในไหนๆเขาก็ขายกันอะเลยแบบไม่อยากซื้ออย่างนั้นอะซื้ออย่างนี้ดีกว่ามาทำเองเลย แล้วเราได้น้ำใบเตยด้วยอะจะบอกว่าตัวเนี้ย น้ำใบเตยเป็นอะไรที่กินแล้วชุ่มฉ่ำชุ่มคอมากเลยค่ะเพราะว่าช่วงนี้ก็หน้าร้อนเนาะเราก็ได้กินตรงนี้ด้วย เย้เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ น้ำใบเตยหอมวุ้นมะพร้าวนะคะแล้วก็ลำไยนะคะท็อปปิ้งข้างบนโอ้ เมนูหน้าร้อนตอนนี้เหมาะมากๆเลยนะคะยังไงเพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะคะง่ายมากๆเลยค่ะใช้เวลาไม่ถึง5นาทีเท่านั้นเองค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมดลองชิมก่อนนะว่าอร่อยเปล่า หอมน้ำใบเตยมากๆเลยค่ะ ค่ะยังไงเพื่อนๆก็ลองชิมกันดูได้นะคะลองไปติดตามแล้วก็เลือกซื้อกันได้เลยนะคะ อันนี้ลำไย เนื้อแน่นมากค่ะสุดยอดค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ติดตามนะคะเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ